สำหรับโรค monkeypox นะคะมีชื่อภาษาไทยว่าโรคฝีดาษลิงนะคะโรคนี้เป็นโรคติดเชื้อชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า monkeypox ไวรัสนะคะ monkeypox ไวรัสเนี่ยเป็นไวรัสกลุ่มเดียวกับ variola ไวรัสซึ่งที่ทำให้เกิดโรคฝีดาษในสมัยก่อนจริงๆโรค monkeypox เนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่ปี 1958 แล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยเราค้นพบเชื้อไวรัสชนิดนี้ในประชากรลิงในห้องทดลองก็เลยเป็นที่มาของชื่อโรคดังกล่าวนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็มีการรายงานการติดเชื้อดังกล่าวในมนุษย์ในจากประเทศในแถบทวีปแอฟริกามาเป็นระยะระยะนะคะโดยเฉพาะแอฟริกากลางแล้วก็แอฟริกาตะวันตกสำหรับการรายงานการติดเชื้อโรคนี้เนี่ยนอกทวีปแอฟริกามักจะสัมพันธ์เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายสัตว์ระหว่างประเทศค่ะ สำหรับอาการและก็อาการแสดงของผู้ป่วยจะแบ่งเป็น3ระยะด้วยกันก็คือระยะที่1เนี่ยเป็นระยะฟักตัวระยะนี้จะอยู่ประมาณ 5-21 วันหลังจากได้รับเชื้อนะคะ2จะเป็นระยะไข้ค่ะระยะนี้จะอยู่ประมาณ 1-5 วัน ในระยะนี้นะคะผู้ป่วยจะมีอาการไข้หนาวสั่นปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็สามารถมีต่อมน้ำเหลืองโตได้ซึ่งอาการของต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยนะคะเป็นอาการเด่นที่สำคัญที่ใช้แยกโรค monkeypox เนี่ยออกจากกลุ่มโรคอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเช่นอีสุกอีใสเป็นต้นค่ะ3นะคะก็คือเป็นระยะผื่นค่ะในระยะผื่นของโรค monkeypox เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-4 สัปดาห์โดยผื่นเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลานะคะตอนแรกเขาจะเริ่มด้วยเป็นตุ่มนูนแดงก่อนจากนั้นก็จะเป็นตุ่มน้ำใสตุ่มหนองแล้วก็ตกสะเก็ดหลุดไปค่ะ โดยลักษณะการกระจายของผื่นที่เด่นของโรคนี้นะคะมักจะเป็นบริเวณใบหน้านะคะในปากฝ่ามือฝ่าเท้าและบริเวณอวัยวะเพศค่ะ สำหรับการแพร่กระจายของเชื้อนะคะเชื้อสามารถแพร่ได้หลายทางนะคะ1ก็คือการสัมผัสกับผื่นหรือว่าสารคัดหลั่งของผู้ที่ติดเชื้อค่ะ2ก็คือการหายใจร่วมกันแต่ว่าการหายใจเนี่ยจะต้องค่อนข้างเป็นเวลานานแล้วก็ใกล้ชิดพอสมควรถึงจะสามารถติดได้นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยการสัมผัสทางกายอย่างแนบชิดโดยเฉพาะการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ติดเชื้อก็สามารถทำให้ติดโรคนี้ได้ค่ะ3นะคะเป็นการสัมผัสสิ่งของของผู้ป่วยที่ติดเชื้อค่ะเช่นเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องนุ่มห่มเป็นต้นนะคะและอันที่4นะคะก็คือการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกผ่านทางรกค่ะ โดยปกติแล้วโรคนี้การติดเชื้อเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อคนไข้มีอาการแล้วก็นับไปจนกระทั่งตุ่มเนี่ยหลุดแล้วก็ตกสะเก็ดแล้วมีผิวหนังชั้นใหม่ขึ้นมาแทนที่นะคะจะไม่เหมือนกับโควิด -19 ที่สามารถแพร่ได้ตั้งแต่ก่อนคนไข้มีอาการสำหรับเรื่องของการป้องกันนะคะก็คือ 1. ห้ามสัมผัสผื่นในผู้ที่มีผื่นคล้ายสงสัยหรือวินิจฉัยว่าเป็น monkeypox ไวรัสนะคะ2นะคะก็คือว่าห้ามใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกันกับผู้ป่วยที่เป็น monkeypox นะคะไม่ว่าจะเป็นช้อนส้อมหรือว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มผ้าห่มผ้าปูที่นอนเป็นต้นนะคะ 3. หลีกเลี่ยงการ หายใจร่วมกันหรือว่าการอยู่ร่วมกันเป็นระยะเวลานานและใกล้ชิดนะคะรวมไปถึงการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสนะคะ4ค่ะแนะนำให้ล้างมือให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะจะเป็นน้ำสบู่ก็ได้หรือแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะและ5นะคะในกรณีที่จะต้องมีการเดินทางไปต่างประเทศโดยเฉพาะทวีปแอฟริกานะคะหมอแนะนำว่าห้ามไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าหลีกเลี่ยงการไปสัมผัสกับสัตว์กลุ่มฟันแทะและลิงเป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับการรักษานะคะปัจจุบันเนี่ยเราก็คือเป็นการรักษาตามอาการเป็นหลักนะคะสำหรับยาต้านไวรัสที่เฉพาะเจาะจงกับตัว monkeypox ไวรัสเนี่ยยังไม่มีนะคะแต่เรามีความเป็นไปได้ว่าเราจะสามารถใช้ยาต้านไวรัสของโรคฝีดาษมาใช้ในโรค monkeypox ได้เนื่องจากไวรัส2ตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันทางพันธุกรรมนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยยาต้านไวรัสดังกล่าวเราจะมีข้อบ่งชี้ให้ใช้เฉพาะในรายที่มีอาการรุนแรงหรือว่าเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องเท่านั้นนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปถ้าติดโรคเนี่ยส่วนใหญ่มักมีอาการที่ไม่รุนแรงนะคะแล้วก็สามารถหายเองได้อัตราการเสียชีวิตต่ำค่ะ